การดาวสวิงและการ รีลีส Driver นะครับ สิ่งที่สำคัญมากๆนะ และที่ผมเห็นว่าเป็นปัญหาใหญ่สำหรับหลายๆคนคือ จังหวะดาวสวิงและจังหวะ release เนี่ย ไม่มีความกว้างของสวิงนะครับ เมื่อไหร่ที่ตอนดาวสวิงเราสวิงลงมาในมุมที่แคบเกินนะครับ ก็จะเห็นว่า สมมุติเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือค่อนข้างแคบ จะเห็นว่าหน้าไม้เนี่ยมีโอกาสที่จะเปิดสูง attack angle ก็อาจจะชันเกินไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายเราไม่สามารถ release ได้ในจังหวะที่ถูกต้องนะครับ การที่เราดาวสวิงลงมาในมุมที่กว้างไม่ได้หมายความว่าเราต้องไป เสียแรงข้อมือนะครับ ผมทำให้ดูนะทำให้ดูเวอร์เลยว่า ผมสามารถลงมาในมุมที่กว้างได้ โดยที่มุมข้อมือผมยังอยู่นะครับ มันไม่ใช่ว่ากว้างแล้วต้องเป็นแบบนี้นะครับ เราสามารถกว้างโดยที่ยังรักษามุมข้อมือได้ ทีนี้ถามว่าเราจะรักษา ความกว้างของการดาวสวิงแล้วก็จังหวะ release ได้ยังไงนะครับ ก็มีคล้ายๆ เป็นการทดลองวิทยาศาสตร์ที่เราน่าจะเคยเห็นกันนะครับ สมมุติว่าถ้าผมต้องการจะเหวี่ยงให้ แก้วนี้เนี่ยมันอยู่ในจุดที่กว้างที่สุดตลอดเวลา เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ มันก็จะเป็น แบบนี้ ถูกไหมครับ ผมต้องออกแรง สวนมันนะครับ หรือว่าออกแรงต้าน ออกแรงในทิศทางตรงกันข้ามนะครับ นี่ครับจังหวะที่เราเหวี่ยงมานะครับ เราจะเหมือนดึงมันไว้นิดนึงเพื่อที่ให้ปลายมันสะบัดออกไปนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะไม่ทำแบบนี้ถูกไหมครับ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ทำแบบนี้ปุ๊บกระตุก น้ำหกหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปออกแรงตามมันแบบนี้ ความกว้างก็ไม่ได้นะครับ เป็นท่าที่ผมทำให้เห็นว่าเวลา downswing driver มันคือแคบ แบบนี้นะครับ ซึ่งเราไม่ต้องการแบบนั้น อีกทีนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการรักษาความกว้างเนี่ย เราต้องออกแรงต้านนะครับ คือเหวี่ยงลงมาปุ๊บ เราจะต้านมันไว้แบบนี้ครับ ไม่ออกแรงนำไปด้วยกันแบบนี้นะครับ ทีนี้เวลาเป็นไม้กอล์ฟจะเป็นยังไงตอนดาวสวิงครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันกว้างก็คล้ายๆกันนะครับ เราจะดาวสวิงลงมาถึงประมาณนี้นะครับ แล้วเราออกแรงต้าน เพื่อที่จะให้ปลายไม้มีความกว้างแล้วก็ สะบัดออกไปแบบนี้นะครับ คือจริงๆผมอยากให้ทำเป็นการแยกมือนะ จังหวะดาวสวิงลงมาตรงนี้เนี่ย ขวาจะมีหน้าที่ค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนตัวส่งแรงนะ แต่ว่าพอจังหวะ Impact ก็จะมีซ้ายนะครับที่ช่วยออกแรงต้าน เพื่อที่ให้หัวไม้ สะบัดออก แบบนี้นะครับ อาจจะเห็นว่าถ้าผมออกแรงต้านแล้ว สะบัดออกนะครับ จะมีทั้งความกว้างแล้วก็ speed นะครับทำให้เราสามารถที่จะ สร้างมุม Impact Driver ได้ แล้วก็มักจะช่วยให้เราสร้างแรงในการสวิงได้ดีกว่าด้วยนะครับ ก็ลองฝึกดูนะครับ อาจจะเริ่มจากทำแบบที่ผมทำกับ แก้วน้ำนั่นก่อนก็ได้ เพื่อที่จะหาจังหวะ แล้วก็ ค่อยๆครับ จับแบบแยกมือ สวิงช้าๆก่อน ให้รู้สึกถึงแรงต้านของฝั่งซ้ายนะครับเพื่อที่จะให้หัวไม้สะบัดออก ผมก็เชื่อว่าทำแบบนี้ก็จะช่วยให้ตี driver ได้ดีขึ้นนะครับ